ในส่วนนี้เราก็พามาดูพวกอุปกรณ์เสริมใน G20 กันนะครับ จริงๆ อย่างอุปกรณ์เสริมใน G20 เนี่ยโหเขามีให้กว่า 20 รายการเลย เยอะมากๆนะครับ เอาแค่อุปกรณ์หลักๆของเขาที่เป็นตัวแกน support เนี่ยก็สามารถใช้งานได้เยอะละ เช่นอย่างตัวที่กำลังใช้อยู่ตอนนี้นะครับที่กำลังรีวิวอยู่ก็จะเป็นอุปกรณ์ Foot Support นะ มันจะเป็นตัวที่ใช้ร่วมกับตัว Back Support ที่เป็นเบาะ แต่อันนี้คือเราเปลี่ยนอุปกรณ์ มาเป็น ที่ใช้ กับเท้าแทน นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วมันสามารถปรับได้เยอะมากนะครับ ขึ้นลงนั่งบนพื้นหรือจะนั่งบนม้านั่งก็ได้ ถัดมาอย่างอันเนี้ยนะครับก็จะเป็นตัว resistance belt นะครับ จะสังเกตดูได้ง่ายก็คือว่ามันก็คือเข็มขัดนั่นแหละนะครับ แล้วเราก็เอามาผนวกใช้คู่กับ ตัวเคเบิล แล้วก็เลือกปรับน้ำหนัก จากแผ่น preload เอานะครับ คล้ายๆกับการแบกน้ำหนัก นะครับ ก็คือเน้นสร้างกล้ามเนื้อช่วงล่างให้มีความแข็งแรงนะฮะ จริงๆรูปแบบอย่างตัว resistance belt เนี่ยมันก็สามารถใช้งานได้หลากหลายนะทำได้หลายท่าเลยนะครับ แต่ว่าหลักๆก็คือจะเน้นช่วงล่างเป็นหลัก อย่างในคลิปที่กำลังรีวิวอยู่เนี่ยจริงๆเนี่ย เราสามารถก้าวเดินให้มากกว่านี้ได้นะครับ เช่นแบบ9ไป3 9 4 9 ก็คือให้สุดตามความยาวของตัวเคเบิลเลย ส่วนแรงต้านเนี่ยก็แล้วแต่แรงของแต่ละคนความถนัดของแต่ละคน แต่ต้องบอกก่อนว่าอุปกรณ์อย่าง Belt Resistance เนี่ยมันเป็นอุปกรณ์เสริมแยกนะฮะ มันไม่ได้แบบว่าอยู่ในชุดของ G20 ก็จะทำให้ใช้งานได้ง่ายยิ่งขึ้น อย่างอันนี้ก็จะเป็นการใช้คู่กับตัวบาร์โหนนะฮะ สร้างแรงต้านให้หนักขึ้นเข้าไปใหญ่ ลองเอาไปปรับใช้กันดูได้ครับ ถัดมาอย่างอุปกรณ์ถัดไปก็คือตัว station ของบาร์โหนหรือว่า pull up นั่นเองนะครับ ไอ้ตรงตัว pull up อันเนี้ยทาง G20 เนี่ยก็ได้มีการออกแบบที่เป็นปุ่มแดงๆ เห็นไหมฮะ ไอ้ตรงปุ่มแดงๆตัวนี้เขา ทำขึ้นมาเนี่ยเพื่อการจำลองคล้ายการปีนหน้าผา เพื่อให้ได้รูปแบบการจับที่มันแตกต่างจากการกำ grip เวลาที่เราโหนบาร์ก็จะให้ feel แตกต่าง ในการใช้งานพอสมควร เพราะว่ารูปแบบการกำมือเนี้ยมันจะไม่เหมือนกันนะฮะ ถัดมาก็จะเป็นอุปกรณ์ต่อเนื่องจากตัว Foot Support นะครับ เมื่อตะกี้นี้ แต่อันเนี้ยใช้คล้ายกัน แต่ว่าจะเป็นตัว Knee Lock นะฮะ ก็คือจะเป็นตัวล็อกเข่านั่นแหละนะครับ ใช้งานได้ง่ายขึ้น ปรับองศาได้มากขึ้นนะฮะ ถือว่าสะดวกมากๆ กับการเล่นคู่กับพวกบาร์ lat pulldown อะไรแบบเนี้ย ถัดมาตัวนี้ก็จะเป็นตัว belt อีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับ แต่อุปกรณ์ belt ตัวนี้มันจะเป็น belt ที่ เขาเอามา เป็นอุปกรณ์เสริมในเครื่องเลย ก็คือจะมีมาให้ไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะครับ ตัว belt ตัวนี้ก็สามารถปรับใช้งานได้หลากหลายนะฮะ อย่างดูตามในรีวิวเนี่ยก็จะเห็นว่า เขาใช้ สำหรับ คู่กับบาร์โหน หรือจริงๆเนี่ยเราสามารถใช้เท้าเนี่ยยืนอยู่บนตัวแผ่น belt ได้เลยนะครับ แล้วเราก็ไปตั้ง pin load ทั้งสองข้างเนี่ยให้อยู่ใน น้ำหนักที่สมดุลกับน้ำหนักของเรานะครับ อันนี้ก็ต้องลองไป ใช้กันดูนะ